วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบ เอ็น ที ซี หรือระบบควบคุมอุณหภูมิในโปรเจคเตอร์ไฟหน้ารถยนต์ของ Aozoom กันครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าไฟ แอล อี ดี แบบเนี้ยครับความร้อนจะค่อนข้างสูง ทั้งไหนจะอุณหภูมิในห้องเครื่อง หรือว่าจะเป็นอุณหภูมิจากตัวไฟเองเนี่ยความร้อนจะสูงมากๆทำให้ตัวไฟเองเนี่ยครับเสื่อมสภาพเร็ว แสงตกก่อนถึงอายุการใช้งานจริง แต่กับไฟ Aozoom นะครับเราจะใช้เทคโนโลยีระบายความร้อนแบบ NTC Cooling System หรือที่เรียกว่า Negative Temperature Coefficient Sensor มันคือระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิในตัวโคมแบบเรียลไทม์เมื่อชิป แอล อี ดี เริ่มร้อนขึ้นเซ็นเซอร์ เอ็น ที ซี เนี่ยจะส่งข้อมูลไปยังวงจรควบคุมไฟ เพื่อปรับการทำงานของระบบระบายความร้อนแบบอัตโนมัติ ช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่อยู่ตลอดเวลา ไม่ให้ร้อนจนเกินไปหรือเย็นเกินจนแสงตกพูดง่ายๆครับมันคือเหมือนอุณหภูมิในเครื่องยนต์เลย แต่เปลี่ยนมาใช้กับไฟหน้าแทน เพื่อให้ไฟหน้ารถยนต์ของคุณ มีอายุการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานที่นานกว่าไฟหน้ารถยนต์ทั่วไปครับและนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมไฟหน้าของ Aozoom เนี่ยถึงสว่างกว่าทนกว่า และใช้งานได้นานกว่าแบรนด์ทั่วไปเพราะ Aozoom นะครับไม่ได้ให้แค่ความสว่างอย่างเดียว แต่ยังสามารถออกแบบเทคโนโลยีด้านในวงจรด้านในให้ชาญฉลาดมากกว่าแบรนด์อื่นด้วยครับ